ปฏิบัติธรรมตามแนวหลักสูตรสติปัฏฐานสี่ ในทางพุทธศาสนาขณะเดียวกันเป็นสถานที่ที่บุคคลทั่วไป ได้มีโอกาสร่วมกันสร้างบุญกุศล ต่อมาคณะศรัทธาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และมุ่งที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการเผยแผ่ความรู้ด้านการปฏิบัติธรรม ให้แก่บุคคลทั่วไปได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาพ่อค้าประชาชน ในวันที่ 14 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2551 ได้มีประกาศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ประกาศตั้งวัดขึ้นในพระพุทธศาสนา มีนามว่าวัดป่าเจริญราษฎร์ วัดป่าเจริญราษฎร์มีพื้นที่ 16 ไร่ บริเวณภายในมีการแบ่งพื้นที่ใช้สอยดังนี้ 1. เขตพุทธสถานคือบริเวณที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างโรงพระอุโบสถสถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณ ประการที่ 2 เขตธรรมสถาน คือบริเวณศาลาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเฉลิมพระเกียรติ เป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมและฟังธรรมบรรยาย เขตที่ 3 เขตสังฆาวาสคือเขตที่พักของพระภิกษุสงฆ์ ปัจจุบันมีพระภิกษุสงฆ์พำนักอยู่ 21 รูป และประการที่ 4 เขตสวนป่าสมุนไพรและต้นไม้นานาพันธุ์ วัดป่าเจริญราษฎร์ได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุนปัจจัย ในการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ให้กับญาติธรรมอย่างสม่ำเสมอ มีผู้เข้าร่วมรับการอบรมปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่เป็นคนไทยและชาวต่างชาติ สิริรวม ปีละ 15,000 คนต่อปี ในส่วนของการพัฒนาพื้นที่และก่อสร้างอาคาร มีผู้มีจิตศรัทธาให้ความอนุเคราะห์และสนับสนุน ทั้งในด้านปัจจัยและวัตถุก่อสร้าง ตราบจนปัจจุบันมีอาคารจำนวน 12 หลัง ภายหลัง สามารถรองรับกิจกรรมเชิงปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม วัดป่าเจริญราษฎร์ได้รับจัดอบรมการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ให้แก่ประชาชนทั่วไปอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี อาทิโครงการพัฒนาจิตเพื่อพ่อ โครงการค่ายพุทธบุตร โครงการปฏิบัติธรรมสัญจรทำดีเพื่อพ่อ โครงการอบรมนักเรียนนักศึกษา โครงการอบรมพัฒนาข้าราชการ นอกจากนั้น ยังมีการสอนการปฏิบัติธรรมให้แก่ชาวต่างชาติที่สนใจ ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป เนื่องในวโรกาส มหามงคลสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษา คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา วัดป่าเจริญราษฎร์ ตั้งใจบำเพ็ญกุศลจิตอันประกอบด้วย ถวายทานรักษาศีลเจริญภาวนา เจริญพระปริตตเมตตามงคลตลอดราตรี โดยจัดพิธีเจริญพระปริตตมงคลและพิธีสืบชะตาหลวง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ด้วยมุ่งให้พลานิสงส์แห่งความเป็นผู้มีอายุยืน ได้บังเกิดขึ้น ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมตั้งจิตเป็นเดชะตบะอธิษฐาน ขอให้พระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเจริญพระชนมายุยิ่งยืน ด้วยร้อยพรรษา ปราศจากสัพพโรคาพยาธิภัยพิบัติ ดำรงสิริรัตน์ พัฒนพิบูลไพบูลย์ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลด้วยจตุรพิธทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลเลิกแล้วเกล้า ขอกราบอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จได้โปรดเป็นประธานประกอบพิธีเจริญ พระปริตตมงคลถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบต่อไปควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด
เจ้าวาดวัดป่าเจริญราษฎร์
พระครูปลัดวีรนนท์วีรนันโทถวายเครื่องสักการะ
ได้ถวาย พานเป็นกระดาษสักการะแด่
เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
พระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ประธานในพิธีครับ
กราบอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จเป็นประธานจุดธูปเทียน เพื่อเข้าสู่พิธีการ เจริญพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสืบต่อไป
สระณังคัจ
เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วัดปากน้ำภาษีเจริญประธานเจริญพระพุทธมนต์ได้ ถวายให้ศีล แก่ประชาชนผู้มาร่วมพิธี
ปาณาติปาตา เวระมะณีสิกขาปะทังสมา
ซึ่งในวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2552 พระมหาเถระที่ได้เดินทางมาร่วมในพิธี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มาร่วมพิธีนั้นก็มี สมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์เป็นประธานในพิธี สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์วัดปากน้ำเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ สมเด็จพระวรรณรัตน์ วัดบวรนิเวศวิหารเจริญพุทธมนต์ พระพรหมเมธีวัดเทพศินทราวาสเจริญพุทธมนต์ พระพรหมวชิรญาณวัดยานนาวา เจริญพระพุทธมนต์ พระพรหมเมธาจารย์ วัดบุญสิริ มาตยารามเจริญพุทธมนต์ พระพรหมโมรีวัดพิชัยติการามเจริญพุทธมนต์ พระวิสุทธิวงศาจารย์วัดปากน้ำเจริญพุทธมนต์ พระธรรมกิตติเมธีวัดสัมพันธวงศารามเจริญพุทธมนต์ พระธรรมวรเมธี วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเจริญพุทธมนต์ พระธรรมกิตติมุนีวัดเฉลิมพระเกียรติเจริญพุทธมนต์ พระธรรมสิทธิเวที วัดสังเวช พิสยารามเจริญพุทธมนต์ พระราชปริยัตยาภรณ์วัดเฉียนเฉียดเจริญพุทธมนต์ พระครูวิบูลย์วรคุณวัดราชสนุนเจริญพุทธมนต์ พระครูอุดมธัญคุณ วัดทศทิศสารามเจริญพุทธมนต์ นี้คือรายนามพระมหาเถระที่มีเมตตาได้มาเจริญพุทธมนต์ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่วัดป่าเจริญราช นับว่าเป็นโอกาสอันดีแก่วัดและเป็นโอกาสอันดี แก่ประชาชนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมพิธีกรรม และญาติโยมที่ช่วยเหลือวัดป่าเจริญราชมา ตลอดมา
ตัมมังคลมุตตมังหารติจะนิวาโตจะสันตุทิจะโสวจัสสตาสมนา ริยสัจจานัทัสสนังวิจิตังยาสนตังปฏิหโสตังวินัสสะ
ซึ่งในพิธี ก็มีพระสงฆ์ที่อยู่ที่วัดป่าเจริญราชจำนวน 21 รูป ก็มาร่วมฟังการ เจริญพระพุทธมนต์ด้วย นับว่าเป็น ประโยชน์เป็นสิริมงคลอันสูงสุดแก่วัดและแก่คณะสงฆ์และญาติโยมผู้อุปถัมภ์อุปถัมภ์วัดป่าเจริญราชเช่นเดียวกัน
สุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวัน นังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเต